ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะทำการถ่าย MV ฮักช้ำที่สักกำแพงนะครับพี่น้อง โดยพี่หมีกับพี่แนนนะครับวันนี้ครูเตอร์ก็ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับอำเภออุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคนทีมงานก็คือ กับทีมกองอยู่ข้างในพี่น้อง สวยมากนะครับเนี่ย
บุญเดือนสามใจน้องวาเว เราสร้างบุพเพ กลายเป็นบุพพังไป สายแนนรัก ขาดความจริงใจ เธอมาพักรักไว้ ทิ้งหัวใจ ลงสักกำแพง
พี่น้อง FC ก็มาให้กำลังใจหลายหลายพี่น้องอยู่ข้างนอก นี่ อยู่นี่ก็มีนะฮะแล้วก็อยู่นี่อยู่ตรงนู้นนะครับผม
นักปราสาทสักกำแพงแหล่งสถา
ฝากติดตามด้วยนะครับผมฮักช้ำที่สักกำแพงนะครับผม
นปีกลายหัวใจยังเบิกบาน
ผมแล้วค่อยๆลงนะ
อีกนิดใจ น้องร้าวรานสถาน
ดูวงคนข้างหน้านะลูก
ละไปลงลูกแต่รออายว่าจะใช่เว้าบ่แน่
นี่นะครับ
มีแต่แพ้ ไปมือ คือคำเบา เจ้าบ่จริง ตัวปะลิง โอ้ยนา โอ้ยนา เอาเด้อวอนวอนห้องลำลมห้องห้องดังกองยาวๆใจผู้สาวอุทุมพรนางให้ทางไอบ่หวน คิดฮอดผู้เคยเว้าม่วนหอมดอกดวนว่าลอยตามลม
อันนี้เป็นบรรยากาศซีนที่สองนะครับ ทุกคน ในพื้นที่นี้คือสวยมาก ป้านะฮะ ป้าลินแล้วก็
ช่างทำผม
ลิงหรือเปล่า โอ้ พายุกูกาสิงมานี่เฮี้ยง
บอก เพิ่นลืม
กูกาสิงมา ไปไหมลูกขึ้นแล้วขึ้นขึ้น ขึ้น ขึ้น น้องๆก็กำลังเซตแถวนะครับผมแล้วก็พี่หมีเนี่ยก็กำลังใส่รองเท้าแล้วก็เราจะเข้าถ่าย ซีนที่สองนะครับผมพี่น้อง สวยมากนะครับสถานที่ข้างนอกนะครับ วัดสักกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ FC มันยังไม่ได้หน่อยกันมาเบิ่งเอ้า โอเคนะครับผม
มันเป็น
ดูกันด้วยลูก
ได้ยินจุมแจวจุมที่จรว่าที่จันนกเขาเพียงผู้มันอยู่เป็นผู้
ก็แล้วก็เอาสารมาปูนี่
บอดคุ้มเองนะพี่น้องรอบนี้ เลย ตอนนี้เราก็กำลังเซตอีกนะครับ ถ่ายแคบนะครับทีนี้
กลางวัดสักกำแพง
อร่อยมาก เราได้น้ำมาเนาะ จะอีหยังกูว่าไม่เหมือนตัวการ์ตูน หวานละมุนเฮ็ดหอดผม
เขียวนี่หรือจะเขียว
นี่ผม
เขียวในเหล้า
จะเขียวไหนจะเอาเขียวไหน
เขียวไหนหรือหน้าเขียวดี
หรือจะเอาเขียวนั่นเขียวขอเขียวนั่นดีกว่า
ต้องอ่อนนั่น
เขียวป้าดีกว่า ป้า เขียวป้า จบ
เบยเปล่ากินแฟกา
กินโกโก้
เลย
แห้ง รูปเป็นกาแฟ
เออ
เอาไม่มีโกโก้
ซีนที่สามนะครับผมพี่น้อง สวยมากบรรยากาศ
เราสร้างบุพเพ กลายเป็นบุพพังไป สายแนนรัก ขาดความจริงใจ เธอมาปักรักไว้ ทิ้งหัวใจ ลงสักกำแพง
อลังการมากนะครับทุกคน
Set and action.
พี่ที เปิดในโอ้เปิดนอกบอก
บุญเดือนสา มใจน้องว้าเว
กอแก้วช้าๆ
เราสร้างบุพเพ กลายเป็นบุพพังไป
เปิด เปิดหนึ่ง
สายแดนรัก ขาดความจริง
เปิดใน
ใจ เธอมาพักรักไว้
ช้า
ทิ้งหัวใจ ลงสักกำแพง
เจ็ดหมด แปดวาด ลง
ว่าจาใจเว้า
หมุน เดิน
มีแต่แท้
เดิน
ไปมือ
สอง
มือคำเว้า เจ้าบ่จริง
หมด
ตัวปานลิง
รอกันรอกันรอกันหน่อย
เมื่อกี้มันบอก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ